โอ้มายก็อด คุณแม่ลูกสอง สวยแซ่บ อวดอกตูม สามีถึงกับลั่นโซฮอต อีกหนึ่งคุณแม่ลูกสองที่สวยแซ่บเซ็กซี่ไม่เคยแผ่วอย่างกุ๊บกิ๊บ-สุมณทิพย์ ชี คุณแม่ของน้องเป่าเปา และน้องเป่าเป ภรรยาของบี้-ธรรศภาคย์ชี โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของครอบครัวพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรม และมีภาพชวนว้าวของกุ๊บกิ๊บอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดกุ๊บกิ๊บได้อวดความแซ่บส่งตรงจากต่างประเทศพาลูกๆไปเที่ยวทะเล แต่แม่แย่งซีนเต็มๆ เพราะแม่มาในลุคเสื้อบิกินี่แหวกอกตัวจิ๋ว กางเกงสีขาว นั่งโพสท่าชิลๆริมชายหาด แต่บอกเลยว่าเซ็กซี่มากเวอร์ถึงขั้นที่สามีเข้ามาคอมเมนต์ว่า โซฮอต อีโมจิไฟลุกด้วยเลยแหละ